สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ 30 นะครับ 30 กันยายน วันนี้ก็จะพามาชมเรื่องอะไรนะครับ ก็ สืบเนื่องจากนะเรานี่ได้ก่อฝั่งนี้เสร็จละไอ้ไม่ใช่ก่อฉาบนะครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็คือด้านหน้า แล้วก็ด้านนี้นะครับ เดี๋ยว จะไปถ่ายให้ดูในคลิปถัดไปนะครับ ก็ที่ผ่านมาใช้เวลา 3 วัน นะ3 วันก็ทำMission Impossible นะเสร็จไปแล้ว แต่ว่ายังไม่จบนะด้านหลังมันอีกมีอีกนะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเมื่อเทียบกับด้านที่มันเป็นช่องๆนี้นะครับเนี่ยช่องๆนี้นะ ดูเหมือนอันนี้จะมีพื้นที่น้อยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นร่องเป็นรูเป็นอะไรเงี้ยนะมีสองขอบมีอะไรเยอะมาก ซึ่ง ทำให้เสียเวลาในการจับเสียม นะจับเสียมนะพวกเนี้ย แล้วก็ฉาบนะ ถึงแม้จะมีพื้นที่น้อยก็จริงนะแต่ว่ามันต้องพิถีพิถันนะก็จะใช้เวลามากกว่านะทีนี้เมื่อเทียบกับแผงใหญ่ๆแบบนี้นะ แผงใหญ่แบบนี้จะทำง่ายกว่านะ แผงใหญ่แบบนี้นะครับก็คือ ทำง่ายกว่า ทีนี้ เพราะอะไรล่ะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ครับเนี่ยมันเป็นแผงยาวๆนะหน้ากว้างๆนะไม่ต้องจับเสียมอะไรมากนะอย่างเนี้ยก็จับเสียมไปแล้วนะ ตามขอบนู่นก็จับเสียมอีกทีทีนี้ วันนี้จะชวนมาคุยเรื่องอะไรนะครับ ก็คือ จะชวนมาคุยเรื่องของการ เปรียบเทียบนะ นั่งร้านนะว่าเป็นชนิดไหน ถูกหรือแพงง่ายหรือยากกว่ากัน นะครับ อันเนี้ยนั่งร้านเนี่ยนะครับเป็นนั่งร้านไม้ไผ่ ผมคำนวณดูนะ แล้ว จากไม้ไผ่นะ7 เมตรนะท่อนละประมาณไม่ใช่ประมาณ85 บาทนะครับ ก็เอาจำนวนนะกับ ตรงเนี้ยคูณไปถึงข้างในนู่นมันเลี้ยวเข้าไปนะ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยประมาณ10 14 เมตรนะครับ ยาวไปตีว่ายาวไปนะ14 เมตรก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นไม้ไผ่แบบเนี้ยนะครับ ก็ตัวไม้ไผ่เองแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับรวมแล้วก็ประมาณสักค่าแรงด้วยนะ14,000ตั้งตัวนี้เสร็จนะครับ ใช้งานได้ ทีนี้ถ้าเป็นนั่งร้านล่ะนั่งร้านก็ประมาณ 18 ตัวตัวละ1,800นะครับ ซึ่งมันก็จะโดยประมาณนะ ผมก็คิดมาแล้วเมื่อกี้ ประมาณ 32,000นะ รวมค่าแรงตั้งด้วยนะสักวันหนึ่งนะครับค่าแรงก็คิดจากคนประมาณ 4 คนนะครับ ก็ประมาณว่า 2 เท่ากว่าๆนะ ถ้าใช้ไม้ไผ่นี่ก็ ประหยัดนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครไม่มีใช่ไหมผู้รับเหมาที่ไม่มี นั่งร้านเป็นของตัวเองที่เป็นเหล็กเนี้ยก็จะนิยมใช้ไม้ไผ่แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันประหยัดนะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือมันก็ใช้ได้ไม่กี่ครั้งนะครับ ใช้ได้ไม่กี่ครั้ง โดยเฉพาะงานพวกทาสีเนี่ยเดี๋ยวฉาบเสร็จก็ต้องทาสีก็ต้องทำแบบนี้อีกนะครับ นี้เขาก็ปกติก็ จะถ้ารู้ว่าจะต้องทาก็ไม่รื้อนะเพราะรื้อแล้วก็ต้องมาตั้งอีกมันก็เสียเวลานะครับ แต่อย่างเงี้ยบางทีอาจจะต้องรื้อนะเพราะว่างานข้างล่างมันยังไม่เสร็จนะ จะต้องเอาดินกลบเสร็จแล้วก็ตอกเสาเข็มนะเทปูนเงี้ยก็เลยทำให้เสียเวลาต้องมารื้ออีกนะครับอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่แชร์นะให้ทราบครับทีนี้ มาดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้ความจริงก็ได้พูดไปแล้ว รอบที่แล้วว่าหน้าแผงเนี้ยเท่าไหร่ แผงเนี้ยนะ นั่งร้านนะครับรวมกับข้างหน้านู่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนะครับ นี่ก็รวมๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่คุยไว้ก็ ตรงนี้ก็น่าใช้เวลารวมตั้งนั่งร้านด้วยนะ รวมตั้งนั่งร้านด้วยก็จะใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยฉาบสัก2 วันครึ่งนั่งร้าน2 วัน นะครับก็จะเป็น 4-5 วัน นะ5 วันน่าจะเสร็จจากเท่าที่ทำมาข้างหน้านะเพราะว่าแต่ว่าก็ขึ้นกับจำนวนคนด้วยนะครับ ถ้า5 วันเนี่ยก็คือจำนวนคนสัก10 คน นะครับ10 คนแต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยมันก็จะ ใช้เวลานานขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวชวนคุยแค่นี้ก่อนนะเพราะว่ามันถ่ายลำบากนะครับ